อย่างที่ผมบอกครับคุณลูกค้าฮะดูรถไม่เป็นย้ำนะครับคุณลูกค้าดูรถไม่เป็นก็สามารถออกรถกับเราได้เรารับประกันให้ทุกคันระบบโครงสร้างตัวถังว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนรับประกันให้ทุกคันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทุกคลิปทุกไลฟ์นะฮะที่ผมทำให้ดูชี้ให้ดูทุกจุดว่ารถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุดูยังไงเราเริ่มต้นกันห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมนะครับซีลกาวเดิมทุกอย่างเดิมนะครับกาวจะไม่มีปิ้นไม่มีอะไรออกมาเครื่องไม่มีแกะไม่มีถอดเดิมทุกชิ้นรถเช็คทุกระยะนะครับสีแต้มจากโรงงานนะครับสีแต้มจากโรงงานทุกอย่างมีครบหมดเลยน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับบอดี้ตัวถังเดิมนะครับไล่มาที่น็อตฝากระโปรง นะครับไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุล้านเปอร์เซ็นต์รับประกันไปที่สติกเกอร์มอกออกจากโชว์รูมออกจากโรงงานต้องมีสามตัวนี้เท่านั้นนะครับหาซื้อไม่มีถ้ารถมีอุบัติเหตุนะฮะทำสีใดๆตัวนี้หายแน่นอนหรือจะมียับยุยี่แน่นอนแต่นี่เดิมทุกอย่างเดิมหมดเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบมกครบหมดเลยนะครับ